เกิดมาเป็นไปต่างๆ ต่างๆ เป็นไปได้หลายอย่าง คนบ่คือกัน แล้วบัดนี้แต่ว่าข้อสำคัญอย่าให้มีโทษ ผู้ลางคนบ่ประโยชน์ทางวัดทางวา สิดีกว่าครูบาสมไปแม่นบ่ ผู้ลางคนเนาะพ่อบ่ฮู้นะพ่อโต พ่อโตบ่ฮู้ฮอดนะโม ศีลหกศีลห้า ตื่นขึ้นมาพากันเข้าแต่ป่า แต่ป่าก็หาอยู่หากิน เลยบ่มีฮอดศีลติดโตพ่อไง วันพระน้อยพระใหญ่ วันดับวันเพ็ญ กินอิ่มแล้วมีแต่โกยขึ้นเต็ง กะเสเลยเสยอย่างได้บ่ได้ก็สร้างต่อบาปต่อบุญ ได้สูบยาสุนสุนนอนฟังอยู่บ้าน แล้วบัดนี้เฮ็ดตาเดียกมานาน บ้านนั้นพระบานพ่อใหญ่กองเลยบ่ฮู้ของหูหนาตาเถื่อน กิเลสทำให้เสื่อมคนบ่ถือศีล มนุษย์พากันกินดิบได้ปานปอบ ความประพฤติบ่ชอบเหมือนนางศีลธรรม คิดเบิ่งดูไปจำรับศีลนำพระก็ยังไล่ยังละดอกบ่เว้นพอวัน ไปรับศีลนำกันปาหน้าเพิ่นบอก มาฮอดเฮือนปะจับไปอยู่คอก็มาขาวมาแกงกับปัดว่ามีแห้งหัวพุ่งยาวๆ เลยบ่ได้เอื้อเอาคำว่าปาหน้า พระเพิ่นว่าสุราอย่ากินควรเว้น บัดไปเห็นวงเหล้ากลางทางกะบัดแล มาจากวัดแท้ๆ บ่ทันได้ฮอดเฮือน แล้วบัดนี้กะปะยกใส่ซ้ำกงหนึ่งหรือสอง กินเข้าไปบัดหูสั่นท้องร้องต่อสองสามวง พุทธองค์ทรงห้ามกินสุราให้ขาดอุบาท คนซุมื้อถือได้กะบ่เบิ่ง บ่คือตั้งแต่ต้นมันไกลกว่าอักโข ตั้งแต่องค์พุทโธศาสนาข้าวกี้ ภิกษุณีนั้นอรหันต์ยังอยู่สัพพัญญูหน่วยแก้วบ่ถือมั่นฮีตคอง คิดเบิ่งดูพี่น้องสงฆ์บวชปัจจุบันเดี๋ยวนี้หันหาเงินตั้งสมัยข้าวกี้ พระวินัยทรงห้ามถือเงินบ่เกินบาท พระวินัยทรงห้ามถือเงินบ่เกินบาท สมัยทุกมื้อนี้ มื้อนี้ก็ 10 ล้านก็บ่หลาย 10 ล้านก็บ่หลาย ละแม่นว่าเด้อนา ตนชายลำพัดแต่นุ่งผ้ามัน ผ้ามันกระดานดุงหนาเมียก็บ่เห็นหญิงพักที่ใดพอได้ เที่ยวหาไปสารนอหมดแล้ว หมดแล้วก็จะนครแล้วก่อนยังบ่เห็นบ่อนต้องตาลายวางใด แถบไกลๆ หรือแม้แถบใกล้ๆ อ้ายก็เที่ยวหาดู ท่านสิเอาเมียคู่ เมียคู่ทำงานกินจ้าง อย่าไปตกสร้าง เที่ยวซักแต่ของขี้คร้านรับคร้านร้อง ถูเสือถูผ้า ขี้คร้านเว้าคร้านว่า ข้อรับกับผม จักแม่นเขาบ่สมมือว่าโตขี้ร้าย คันเอาเมียกับผู้เว้าง่ายๆ ไปไวมาไว เฮ็ดอันใดก็ไปฟ้าวมาฟ้าว อย่าเพิ่นล้มเพิ่นเท้าตกหัวกันใด คันเอาเมียผู้บ่ปากบ่ไอ นั่งอยู่เป่าๆ ขี้คร้านบอกคร้านเล่า เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ส่วนบ่ปากบ่ขัน นั่งอยู่เป่าๆ คันเอาเมียปากเป็นเว้าเป็นเว้าหันเว้านี่ บาดลังทั่วบาดทาโกยคืนสี่กลางค่ำกลางคืน กลางคืนไผถามก็สิบอก ปฏิว่าผัวตอกคืนนี้สองสาม เอาละบาดนี้ หันทางยาวบาดนี้ ลำลอง ลองใหญ่ โอ้ยละนอ บุญเอ้ย บุญผู้ใดผู้ใดสร้าง มันสิเป็นหนทาง พาพี่น้องได้เฮือง พวกพ่อลุงพวกแม่ป้า ให้จำไว้ ผู้สุคนเด้อยายเด้อ โอ้ยหนอ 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 มาบัดนี้เบิดแต่ลำทางสั้น หันมาจากทางลอง เปิดป่องแป๋วไขเป็นทาง สะคอนน้ำบ่อนสิไหล มาบัดนี้เบิดแต่ลำทางสั้น หันทางยาวแล้วพัดว่าให้ยาว เมิดพี่ยาวแล้วพัดว่าให้เตยเลยเข้าตะลองของ เจ้าผู้น้อยลองของลงไปห้องควันคูพระนางเอ๋ย ไปหาโจกกกไงอื่นเด้อสิเมาซื่อ เจ้าผู้เปือซื้อหน้าทาแป้งนวลพออาดลาด ลิปสติกพอแอดแลดแต่ลวงลายสวนศิลา เจ้าผู้มาขอฟ้าแขนอยู่นอซิมซิก เสียงขอควายดังกิ๊กบืนเด้อสิไปเลี้ยง เจ้าอยู่เถียงนาน้อยอย่านอนเว้น เขาสิกอบ ฝนตกหำ ฟาดเขาไผสิกู้ซอยอวน เจ้าผู้เหนือหันอ้วนนวลอ่อนปันสำลี อย่าสู่นอนหลายเด้อ หลายเด้อ ค่ำมาควยสิของ เมาจะนอนหลังเถียงนาบ่ฮู้ตื่น คุกเด้สิลักคืนกินเขาก่อนแต่นอน ให้เจ้าคิดตอนน้ำทีในเด้อหนู คันเจ้ามีผัวคู่ อย่าสิลืมภาวนาย เจ้ามีนาไฟห้วยปูปลาคือสิแกง แล้วผักแดนบัวขี้แม่ พอได้กู้คนตา มื้ออื่นเด้อ ลังเทื่ออ้ายนี่นาไปแวะถามหา ขอสุยาผู้พัน ผู้พันเอ้ย อย่าสุแพงเด้อดอง เจ้าผู้บนกองแก้ว นิ่งน้ำอ้ายนี่แน่ ลังเธอไปกันได้เยี่ยม ลังเธอไปกันได้เยี่ยม นางน้อง อย่าได้สั่งเวินบังเอ้ย โอ้ยหนอ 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 เอ้ย